วัสดีครับพี่เก๋ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่ะก็มาตามรัฐบาลไทยน้องปอนเนาะ
จ้า
มี FC ถามมาหลายหลายน้องปอนหมดก้อนบอกหกห้า
ข้อย
จ้า
เขาเต็มเต็มๆเนาะก็เลยอยากให้หมอรวยมาตามให้นะครับโค้งสุดท้ายก็เลยพากันตามให้อีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับน้องปอนเนาะอืม
จ้า
ก็ตามให้คือเก่าเพิ่นก็รู้สึกว่าจะมีคลิปแรกๆเนาะ
จ้า
ที่เพิ่นบอกไปเกี่ยวชาร์จแบตเนาะ
จ้าชาร์จแบตแม่ชาร์จแบต
เออ
ที่เขาเตียงกัน
เออเขาเถียงกันเนาะ
แม่ชาร์จแบตนี่คลิปนี้ดัง
เนี่ย เออชาร์จแบตแต่ว่าบ่ได้ยินมันได้ยินสามแปดอีหลีไม่ตื่น
มันรอบสองมันจังค่อยน่ะ
ได้ยินเป็นสามแปดบ่
อ่า
ไม่ตื่นได้ยินบ่
ได้ยิน38ได้ยินชัดอยู่เดะ
ชัดบ่
ชัด
หมอเลยหมอเลยยืนยันว่าหมอเลยได้ยินชัดเด้
ได้ยินชัดอยู่
บ่ได้ยินว่าชาร์จแบตได้ยินว่าสามแปดเด้เที่ยวสองน่ะ
ได้ยินว่า 38
อ่า เพราะว่าไอ้คลิปนี้ดังอยู่จำ
เออไม่ตื่นได้ยินสามแปดเนาะ
แม่นได้ยิน38 อยู่เดะ
เมื่อกี้ได้ยินว่าไง
ไอ้รอบรอบสองจะรอบแรกได้ยินว่าแม่ชาร์จแบต
ชาร์จแบต
เออ
แม่ชาร์จแบต
แต่ว่ารอบสองนี้เราสามแปดเนาะ
อ่า
เพิ่นอาจจะออกเสียงผิดหรือจังใดก็ได้ แต่ว่ามันเป็นสามแปดนี่หลี
อ่า จ้า
ก็เลยลงให้เขา
จ้า
นะครับ แล้วก็มีไม้นะครับ
จ้า
ว่าได้ตัวไม้บ่ก็เลยมาถามเพิ่นเทียมมื้อนี้
จ้า
เอาไปเขียนลองมาฟังนะเพิ่นบอกไม้บ่
บอกไม่เพิ่นเพิ่นอยากได้โคใหญ่แมคโครอย่างแมคโครใหญ่
แมคโคร
แมครถแมคโครใหญ่จ้ะ
เพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นได้เพิ่นบอกว่าอยากได้โคใหญ่
แม่อยากได้คนใหญ่แม่อยากได้คนใหญ่จังซี่วะแล้วว่า
รถแมคโคร
แมคโครเสียงเด็กน้อยอะแม่ไอ้
เออ
โค
แมคโครใหญ่ไหมน้องอยากได้แมคโครใหญ่ไหม
อืม เออเออ
อืมแกแกได้บอกว่า
เพิ่นเว้าเองหรือเจ้าเว้า
เพิ่นเว้า
หมายถึงว่าอั่น
เพิ่นอยากได้ของเล่น
เพิ่นเว้าก่อนบ่อยากได้แมคโครหรือเจ้า
อ่า
เพิ่นเป็นผู้เว้าเรื่องแมคโครก่อน
อ่า
อ๋อ
เพิ่นแมคโครเพิ่นห้างไหม
เออเออ
แมคโครอันจกเพิ่นอ่ะ
จกดินนั่น
เออน้อยๆน่ะ
อันนี้ อันนี้น้อย อันแนวจกเพิ่นมันห้าง
เออ แมคโคร แนวจกดินพะนะ
แนวจกมันห้างไอ้แนวจกดินอ่ะ มันห้าง เพิ่นเลยว่าแม่อยากได้แมคโครไหมเพิ่นได้อยากได้แมคโครไหมอยากได้ใหญ่
อืม
อยากได้ใหญ่ใหญ่เพิ่นได้ว่าอยากได้ใหญ่แม่ก็เกได้บอกว่า โอ้แม่ไม่มีตังค์รอพ่อก่อน อืมบัดนี้อืมเพื่อตังค์หลายๆพ่อมีตังค์หลายๆแล้วเพิ่นก็ไปเอากระเป๋าเกในกระเป๋าเกมันมีแบ่งยี่สิบสองใบ นี่ไงตังค์หลายๆเนาะไม่มีอันนี้ อันนี้ไม่หลายไม่หลายไม่เยอะไม่เยอะ แล้วปะแล้ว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 ปอนบอกหวยแม่ดิแล้วแม่ซื้อโคโคให้ บอกเลขมาบอกเลขมาเพิ่นก็เลยบอกว่าสี่ห้าหกโอ้แม่นหกหก
หกหก
หกสี่ห้าบ่ผิดนั่นแหละ
ว่าสิว่า
ว่าซั่นเนี่ย
เออเขียนแล้วแหมสิได้แก้ติ
พอได้แกบ่ผิดจ้ะ
เออ เราก็ผิดเนาะ
อาใช่
หกสี่หกสี่ห้าเพิ่นว่าหกสี่ห้าเพิ่นก็เลยบอกว่าหกสี่ห้าบัดเกก็เลยถามว่าอะตอนแรกเกว่ามันเอ้าคือเว้าสามตัวทุกเที่ยสิเว้าแค่สองตัว
อ่า
อืม
เพิ่นได้เว้าก็ให้เว้าอีกรอบ มันก็เป็นหกสี่ห้าคือเก่า
อืมแต่เราต้องเน้นที่หาตัวเนี่ย
หนึ่งที่ห้า
หกสี่ก็ได้เนาะ
ก็เน้นไปแล้วนี่ก็กลมแล้วอีกกลม
แล้วกลมแล้ว
เออ
ยังอีกแค่
ก็สิสิเขียนนำว่าเน้นเน้น
เขียนว่าเน้นไม่ใช่เนี่ยนะเนาะ เน้น
เน้นสี่ห้า
อันหกสี่นี่ไม่เกี่ยมาเองบ่
เออมักหกสี่เกมัก
เกี่ยไม่เกี่ยมักหรือฝากน้ำเนาะ
อ่า
เกี่ยก็ไปเรียกลูกไส้เหรอวะ
จ้า
หกสี่ห้าเนาะ
จ้า
อืม บอกตัวนี้ล่าสุดเลยเนาะ
จ้า
ส่วนสามแปดเขาในเงี้ยเขาก็ได้ลกให้คือกันนะครับ
จ้าสามแปดไอ้แม่ใช้แปดคลิปนี้ดัง
ครับ
หลายคนดู
ก็ได้ตัดให้หกสี่
จ้า
สี่ห้าหกห้าแล้วก็สามแปดนะครับ
จ้า
แต่ว่าที่พอเราคุ้มถามไม่เกียว่า เพิ่นเว้าก่อนหรือไม่เกียเว้าก่อนคืออยากรู้ว่า
เพิ่นเพิ่นโอ้เพิ่นเว้าก่อนจ้ะ
เนาะ คืออยากรู้ว่าน้องปอนนี่ เพิ่นอยากได้ไมโครเพิ่นเลยเว้าขึ้นมาเองก่อนบ่จังซี่นะให้เพิ่นเว้าซั่นแสดงว่าเพิ่นสิให้เฮาคือเพิ่นมีอะไรเพิ่นเลยอยากแนวแรกเอานะ
อ๋อ อ่า อ่า
ให้แม่เกียถามว่าอยากได้ไมโครไหมจะให้แต่ต้องบอกเลขนะสิมันอาจจะบ่แม่นจะให้ว่าลูกถามเอาเองเลยเนี่ย
อ่า
มันอาจจะแม่นนะนะความหมายมารวยนะ
อ่า
อ่ะเพิ่นก็บอก645เนาะ
จ้า
กับ 38ส่วนเมื่อกี้ฝากเลขของไว้ฝากเลขหยังก่อน
จ้า ว่าเลขของเกมีหลวงปู่แปดห้ากับอ่าห้าเจ็ดที่เกได้ยกคนปวก
เห็นอยู่พ้นปวก แต่ต้องงวดเนาะ
จ้า
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
จ้า
อืมเพราะว่าคิดว่าแล้วเลยไม่เกี่ว่าคิดว่าเป็นน้ำสามี
จ้า
เดี๋ยวไปเห็นที่พ้นปวกห้าเจ็ด
จ้า
เมื่อกี้กลับไปเบิ่งพ้นปวกอย่าเทียไป
ไปไปเบิ่งบ่มีหยัง
มันมีเลขเล่นบ่
อ่า
ตอนจะเห็นที่แรกมันสีแดงสีแดงตัวใหญ่เลย
อ่าก็เห็นเห็นเป็นโตไว้เดี๋ยวเห็นไหม
เป็นตัวนี้พ้นปวกน่ะ
อ่า
ห้าเจ็ดตัวสีแดงปะ
อ่าบ่บ่ก็เห็นไหมจ้ะแต่บ่บ่จำบ่ได้ว่าสีจำสีบ่ได้
เห็น จำสีไว้เลย
แต่ว่าเห็น
อืม แต่ว่าหลวงปู่หลวงปู่นี่ที่เพิ่นตบใส่ไว้ง่ายง่ายง่ายนี่คือแปดหาเนาะ
วันนี้ อ่า จ้า
โอ้แต่ว่าก็ออกล่าไปแล้วแต่พี่น้องอยากซื้อก็ซื้ออะไรก็เอา
อ่ามันออกลาวไปเนาะ
หาออกไทยแต่ว่าหลวงปู่เน้นไทยเด้อบ่ได้ว่าออกไทยแล้วออกลาวแล้วว่าออกไทยได้
จ้า
แต่อย่าว่าสั่นเด้อนะครับออกได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
จ้า
หลวงปู่แล้วก็ตัวลอตเตอรี่แปดตัวนี้แหละตัวแปดหานั่นล่ะ
จ้า
ง่ายง่ายง่ายแล้วนะยินไม่เกี่ยวว่าสั่นเด้อนะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยออกอีหลี
อ่าสรุปว่าอันนี้เป็นเรื่องรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
จ้า
น้องปอนเนาะอยากได้รถแมคโคร
จ้า
นะครับเพิ่นก็เลยแอลเอาเนาะไปเอาเงินในกระเป๋าเมื่อก็สี่สิบบาทหนึงบ่พอแม่เราว่าให้ถ้าอยากได้อีหลีก็ต้องบอกเลขน้องเลยบอกหกสี่ห้าเนาะกับสามแปดนี้นำกันว่าชาร์จแบตนะเนาะ
อืม จ้า
แต่ว่าฟังอีกทีนึงมันเป็นสามแปดชัดเจนแต่ยินทั้งแม่ตุ๋ยทั้งหมอรวยทั้งแม่เก๋เนาะ
จ้า
ค่ะ
อ่า
นะครับก็เลยตัดให้หกสี่สี่ห้าหกห้าแล้วก็สามแปดส่วนแม่เก๋มักเห็นเลขที่พ้นปวกเป็นรัฐบาลไทยห้าเจ็ดนะครับหลวงปู่บอกว่าเลขนี้คือแปดห้าก็ประมาณนี้ถูกต้องเนาะแม่เก๋เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้า
เอาพิจารณาเอาจดเอาเด้อนะครับ ชัดแจ้งเนาะรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
เดี๋ยวนี้มีจักมื้อ
สามสิบเอ็ด
อืมปีบุเรียกไว้จังมือดอก
มื้อนี้ยี่สิบเก้าแล้วยังอีกสองมื้อ
อืมเดี๋ยวมาตามไปเรื่อยอีกเนาะ
สามสิบสามเอ็ด
มีการเปลี่ยนแปลงยังนะครับเพิ่นมาตามไทยตามเล่าวก็ล่ะคงสุดท้ายได้มาเอาไทยทีหนึง
อ่า อีกสองมื้อหวยก็ออกแล้ว
อืม หรือว่าจะขอไปเสี่ยงไฟได้เนี่ยเรียกน้องปอนก็ได้เสี่ยงน้องปอนก็ได้ขอเพิ่น
ให้ฟันเหรอ
ให้เขียนใส่เขียนใส่กระดาษเลขน้องปอนเนี่ย
เอาไปเสี่ยง
อ่า
หกสี่ห้ากับสามแปดนะ
ไปเสี่ยงระวังเด้อ
เสี่ยงว่าสาธุให้เลขลูกชายของข้าพเจ้าเนี่ยหกสี่ห้ากับสามแปดได้ถือก็ขอให้ได้เงินได้ทองฝันได้เงินได้ทองได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำได้กินข้าวกินน้ำ
อ๋อ อ๋อ โอ้จ้ะ
มีแนวได้
โอ้
ให้หาสิบ่ได้ก็อย่าให้ให้ฝันบ่ได้เสียเงินเสียทอง
จ้ะๆ อา
ให้ฝันแนวบ่ดีบ่งามจังซี่
อ๋อ
ให้สิได้ให้ฝันได้เงินได้ทอง
อา
ได้กินข้าวกินน้ำจังซี่มีแนวได้จังซี่ไป
อา อา
เนาะ
เรื่องสิเขามีแนวใด
เออนี่ เออเป็นลักษณะนั้นคือการเสี่ยงโชค
อ๋อ
เขาอาจจะเขียนใส่ตัวกระดาษนี่ล่ะ
อืม
อา
เขียนแล้วก็พับใส่หัวมันนอน
อา
แล้วก็อธิษฐานขอให้พระเจ้าอธิษฐานเนาะตามนั้นนั่นนะ
อ๋อเราฝันให้ได้อิหยัง
ให้มีแนวได้ได้เงินได้ทองก็ได้
ให้มี อา
ได้ปลาได้ครบก็ได้จังซี่นะ
อา
ให้ได้หลายๆเด้มันตั้งมันตั้งตั้งมั่นใจ
อา
ขอให้ได้หลายๆจังซี่
อะฮะ
เนาะ
ค่ะ
ให้เสี่ยงแล้วเออก็ดีตั้งโทรมาบอกสิฝากมาไทยหรือให้เสี่ยงดูไส้บ่ได้ก็ลองมาเสี่ยงเลขของตัวแยกกันเด้เสี่ยงดูไส้แล้ว ให้ได้ดีก็จังบอกให้ลูกไส้ยังบ่ได้อีกก็เอาสิเรียกแม่ไปเสี่ยงระหว่าง 57กับ58นะ
อืม อืม
เข้าใจเนาะครับก็ขอบคุณเป็นเกหลายเด้อนะครับ
ค่ะ
ที่แบ่งปันแนวทางเนาะอันนี้ก็ที่
ค่ะ
เป็นเรื่องลูกไส้เนาะ FC ก็บอกมาตามให้แน่เห็นทักมาหลายเที่ยอยู่ตามน้องปอนแน่ตามน้องปอนแน่เพราะว่าเพิ่นเคยให้ให้เขาของหาเต็มๆเอาวันนี้ก็ให้มาแล้วนะครับ เลขสามตัวอ่ะไปตุ้ยเจ้า สรุป
สรุปเลขน้องปอนมีหกหกสี่ห้าจับคู่หกสี่สี่ห้าสามแปดเน้นสี่ห้า
หกห้าใช่ป่ะเนี่ย
หกห้าบ่ได้บ่ได้ตัดให้ไหมบ่มีเด้โอ้ยมีอยู่
มีเหรอ
อือคือบ่มี
เออลงลงไปโลดลงเก้ากระทางห้าดอกเนาะอืมให้พี่น้องเพิ่น
อืมลงหกห้า
ไป มักหรือว่าอาจจะไปมักหกเป็นเก้าก็ได้ อาจจะเป็น
อืม
เก้าห้าก็ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
แต่ตะกับหัวเด้อถ้าก็เขียนลงไปให้สิดอก
ก็มีเลขน้องปอนมีหกสี่ห้าจับคู่หกสี่สี่ห้าสามแปดหกห้าเน้นสี่ห้าแล้วก็เลขแม่เก๋ที่เลขอยู่โพนปวกห้าเจ็ดเลขกับเลขหลวงพ่อแปดห้ามีแค่นี้เด้อค่ะ
เอานะครับประมาณนี้เด้อนะครับให้โชคให้มันสำหรับในวทางของเมเกเด้อนะครับลำดับเรื่อยๆสุขสุขขอบคุณเมเกหลายที่แบ่งปันแนวทางเด้อนะครับเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวไปเสี่ยงให้
ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวไปเสี่ยงลูกไส้ก่อน
ค่ะ
จ้ะ
เสี่ยงลูกไส้แล้วต้องเสี่ยงแม่เนาะ
จ้ะ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณหลายๆเมเกเด้อครับที่แบ่งปัน
จ้ะ
ค่ะ
มื้อแรกก็ขอรวยเลขเล่ากัน
รวยๆรวยๆจ้ะมื้อแลง
ขอให้รวยเลขลาว
สาธุ
รวยๆจ้ะมื้อแลง
ค่ะ
รวยๆ
ค่ะ